อืมมาซ้อมนะครับมาซ้อมไม่ได้ปลานี่ครับมีใกล้ๆบ้านแต่ว่าเออได้ซ้อมมาลองตีที่บ้านแล้วมันไม่เหมือนมาตีที่มีน้ำเลยเข้ามาด้านในอีกอันนี้ก็พาหลานมาด้วยก็ทำซะนะครับลูกชายไม่เคยชอบตกปลา <laughs> ผมก็พามาเรื่อย ไอ้หลานน่ะได้อยู่นี่เราเข้ามานะครับ นี่บรรยากาศนะครับ ลองตีที่บ้านเลยนะแต่ว่าตีที่บ้านมันก็ได้แต่หวดมันไม่เหมือนกับเราอยู่หน้างานเนาะแต่เมื่อวานก็มานะเมื่อวานมาแต่ก็ไม่ได้ปลาเหมือนกันแต่ตั้งใจมาเพราะผมบังเองอ่ะก็ไม่ได้ชำนาญเรื่องของการตีเหยื่ออะไรนักหนาเนาะคือตอนนี้คือเน้นว่าตีออกไปแล้วไม่ฟู่ขั้นแรก แล้วก็ทำระยะเดี๋ยวอื่นค่อยว่ากันต่อนะครับเพราะว่าชอบชอบในการตีเหยื่อมากกว่าเนาะแต่ตกปลาบังเองก็หลักๆแล้วเราก็ตกปลาทะเลมา นี่บังก็สี่สิบกว่าแล้วเนาะเราก็ตกมาทั้งชีวิตแล้วตอนนี้ก็เลยแบบกำลังเห่อๆตกปลาน้ำจืดก็เลยนั่งส่องดูพี่ๆน้าๆหลายๆท่านนะครับเราก็ส่องดูเขาเพราะเขาชำนาญกว่าเราเยอะมากเนาะเราก็ดูข้อมูลเขาหาเหยื่อที่เขาใช้กัน นะครับ อ่ามาถึงมาเรามาแวะที่หมายเลขกันก่อนนะครับหมายนี้รองเท้าหายไปแล้วหนึ่งข้างครับของไอ้บ่าวนี้ครับรองเท้าจมจมโคลนไปเลยบังเข้าไปดึงช่วยเรียบร้อยจมเหมือนกันเพราะที่เขาเพิ่งถมนะครับเดี๋ยวไปดูที่หมายอีกทีนึงนะโอ้ลองแล้วหมายนี้นะครับมาซ้อมมือนะครับเอาตีเหยื่อในหัวตีระวังกันระวังด้วยระวังกันด้วยเออไปทำซ้ายเลยของเขาด้วยเออ เออมุนมาชาของเขาซ้ายเนี่ยมุนชาได้เขาเป็นหานะไม่เหนียเขาเป็นหานั่นได้ลุน ตีให้ได้ระยะคุมยายรกฟู่ก่อน คือตอนนี้บางเองก็ไม่ชำนาญนะตีเพราะเพราะหนึ่งตีสปินง่ายกว่าไม่ง่ายกว่าแต่ว่าตีแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบชอบตีรอกสไตล์นี้มากกว่าเนาะอันนี้ของลูกเนาะซื้อให้แต่ลูกไม่ตีบางก็เลยมาตีก่อน ครับเพราะตอนนี้คือเน้นว่าตีแล้วไม่ฟู่ก่อนเนาะเพราะเราเองก็ไม่ได้ชำนาญเนาะเพราะเรา ตกปลาทะเลเป็นหลักเลย แต่ทีนี้ชอบตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มเห่อตกปลาน้ำจืดมากก็เลยพาลูกพาหลานมาตีมากกว่าเนาะเพราะปลาแถวนี้อาจจะต้องต้องเป็นเหยื่อสดมากกว่าเนาะเราเหยื่อสดเราก็ไม่รู้ว่ามันต้องใช้อาหารอะไรแบบไหนเนาะ เลยดู ก็ตีซ้อมตีไปก่อนบางเองก็ซ้อมตีด้วยนะไม่ใช่เฉพาะหลานแต่หลานน่าตีเก่งกว่าบางนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพาเหยื่อมันนั้นด้วยเดี๋ยวค่อยลองเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนเอาดีนะลองเจิกด้วยอย่างมุ้นทิ้งเดียว ตีไม่ให้ฟู่ก็เก่งเลยนะมาทีนี้ <laughs> ตีไปลูก ซ้อมมือครับตีที่บ้านกันแล้วตีเล่นที่บ้านกันแล้วแต่มันไม่เหมือนมาตีแบบมีน้ำมีเลยมีปลาขึ้นเล็กน้อยมันตื่นเต้นพอตื่นเต้นบางทีเราคุมไม่ค่อยได้นะโรคพวกนี้เนาะ แต่ว่าตีง่ายโอ้กินเลยครับก้านบัว หมุนบ้างไม่หมุนบ้างเหมือนนั้น <laughs> พอเจอมาสวย ว่ายบ้างไม่ว่ายบ้างนะ เอ้ยตีไปได้เดี๋ยวปัดได้หนอครับขอปัดหน้าหน่อยนะเดี๋ยวถ้าไปเข้าไปเลยเข้าเข้าปัด <laughs> ดูฉันเล็บ เอาไหมครับเอาไหมครับนี่ครับถ้าเกิดว่าปลาขึ้นจะขนาดไหนนี่นะปลายังไม่กินยังเรายังคุมไม่ได้เนาะ มันโด่งขึ้นขวาไปเลยครับ ซ้อมตีมากกว่านี่แต่ก็มีคนมาตกอยู่นะ มุนช้าๆได้เลยไม่รู้เนี่ยนะเนาะ ก็ตีไปเรื่อยนะครับ อ๋อ เดี๋ยวตีแล้วตีแล้ว ซ้อมก่อนครับซ้อมก่อนออกงานระวังข้างหลังด้วยนะนะลูกนะเฮกันลูกเออ ใช่ไหม โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอปัดหน้าหน่อยขอปัดหน้าหน่อย เอาซะตีเดี๋ยวเดี๋ยวเอาซะตีไป <laughs> เพื่อมันยังอยู่ในนั้นเนี่ยบอกคางด้วยนี่เนาะ อ๋อทำมุนเร็วไม่ได้เนาะมันต้องพอดีพอดีเอามันตีไปลบ ตีไปตีไป มันช้าๆมันเร็วมันขึ้นน้ำเนาะ ตีไปลูกเล่ๆด้วยระวังโค้งด้วยลูก ได้นี่ใช้ได้เก็บ ผมสร้างเสียงแรงใช้เนื้อปลาป่ะ ลองเจอถ้าเจอมาสวยมาใช่ไหมต้องเจอก็ ทำซาเจอไปไหมลูกเจอคือหมุนหมุนแรงไข่บันขันเบ็ดน้อยๆปลายขันเบ็ดชิบชิบแล้วหมุนนะหมุนด้วยงวยขันเบ็ดด้วยลูก ไป
ในสั้นเราตีมาฟังนี่เดี๋ยว
ฮะ
เราไม่รู้สึกว่าไม่กัดแต่ว่าเยอะมันใหญ่หน่อย
อ๋อกัดว่าโค้งในบิดเพลินเนาะ
เมื่อตอนนั้นคือมันปุ๋งมาเห็นตัวแล้วมันก็กลับเข้าไปนั่นเนาะ
นั่นเนาะ
เดี๋ยวไปเอา
ได้เงียนใช้ได้
โอ๊ยเดี๋ยวมันปลาลันได้ไหม
เดี๋ยวเลย กบกันลมของน้านพพรสองพันเก้า สองพันเจ็ดได้ชื่อขอไปนะอาจเกิดออกชื่อเป็นของน้านพพรนะครับ น้านพพรสมัยก่อนผมได้รู้จักกับน้าสมัยรู้ น้าเขาทำเรือเบสใส่ลอเลนน่ะได้ได้คุยกัน ก็เลยเห็นเหยื่อของน้า ก็เลยชอบเนาะก็ซื้อมา นี่ครับน้ำหนักมันได้เนาะตีได้ตีง่ายด้วย นี่ซ้อมซ้อมก่อนเข้าป่าปิดไอโชว์เลยมินท่านไอโชว์หน้าโรกอะพอใส่เงี้ยบอกมันจะตียางมันจะคุ้มยางใส่เงี้ยบอกว่า พอเนี่ยนักตีไงพอเนี่ยบอกตียาแก ดูดูดูป่าเอาหนกหนกอ่าทำได้ไหมโลตัวตีไฟนี่ได้เกย ตีไปเรื่อยครับก็ดูปลาพูดเลยก็ดูไม่เป็นครับปลาน้ำจืดเห็นไกลตีแล้วเดียวแต่วันนี้ตีมาให้ฟู่ก่อนนี่ หอมซ่า นี่ลูกมีอย่างเงี้ยสดลูกเออสมมติ
ใช้小
เออเขาเรียกอะไรนี่เหยื่อเหยื่อกันลมกบกันลมทุกอย่างเนาะ อันนี้โรคอะไรนี้โรคบาเนกบางใช้มันนะแบรนด์เนมไม่แบรนด์เนมชอบนี่แต่อันนี้ซื้อให้ลูกชายเนาะแต่ว่าลูกตีไม่ได้เอามาตีเองก่อน นี่อันนี้เดี๋ยวเอาชุดเล็กมาตีนี่ลองตีดูเหยื่อคืออยากเหยื่อเอาเหยื่อมาลองดูก่อน
爸爸，
ครับ
小伙伴，
ฮะ
小伙伴。
ขั้นลูกตีไม่ออกเดี๋ยวเดี๋ยวปลาใส่เงี้ยให้เอาชอบไปไม่แล้ว เออเดี๋ยวใส่เงี้ยดูเดี๋ยวเดี๋ยวให้เรา
อะไรก็ได้
เออเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเนี่ยแล้วเอาชอบแล้วเอาแต่เราต้องใช้เหยื่อเล็กเดี๋ยวปลาให้เหยื่อก่อน มันก็มีเสน่ห์นะมันมีเหยื่ออะไรหลากหลายที่บางก็ไม่รู้ก็กบเล็กอย่างเนาะต้องขอไปนะบางไม่ชำนาญเลยนะเรื่องตกปลาน้ำจืดที่เพิ่งมามือใหม่กับน้ำจืดจริงๆเลยครับแค่ชอบอยากได้พอได้ตีแล้วมันสนุกนี่ อันนี้ชุดธรรมดาโรคธรรมดาสั่งสั่งมาอันนี้โรคคันเบ็ดสามร้อยอันนี้โรคพันบาทไอ้โหล แกแกห้าโลระวังเบ็ดด้วยเดี๋ยวก็ปลาข้อ ดิ บุกลุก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  เดี๋ยวรู้ว่าจะขอเหยื่อนี่แหละวะ <laughs> เอาไป เดี๋ยวเราขออยากลองดูนี่ลองเอ็กลองเอ็ก ไม่รู้ก็ตียังไงเนาะถ้าเกิดต้องใครเห็นคลิป แนะนำบางได้นะไม่เป็นจริงครับ แต่ชอบตีนะรู้สึกว่าคือมาสองวันนี้ไม่ได้ปลาเลยนะ พอตีแล้วมันสนุกนี่มันสนุกตั้งแต่ตีเหยื่อแล้วคือดูว่ายังไม่ได้ปลายังสนุกเลยไอ้เกมนี้ ไม่รู้ action มันประมาณไหนเห็นบางก็พยายามดูคลิปนะเขาว่าพอหมุนปั๊บเนี่ยมันปุ๊บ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 เดี๋ยวให้ลูกเหรอลูกชายอยากชอบแบบนี้วะ เนี่ยเอามาเปลี่ยนเนี้ยเป็นเนี้ยให้ลูกแล้ว ลูกชายอยากได้เหยื่อนี้วะเอาเปลี่ยนแล้ว เอามาเอาไฟเอามาให้ป้า ลองตีเลยก่อนอันนี้ต้องมุนเลยจังว่าเอออย่างฉันเล่นเบ็ดเดี๋ยวเบ็ดเกี้ยวมือพ่นเปิดหน้ารกเออมาเอามาดิ มาแค่มือนี่นะหัว เฮ้ย ชอบตียังเพนี้ ตรงไหนไม่ใช่แนะนำได้นะ ไม่ไม่เป็นนี่แต่ว่าชอบพอได้ พอได้ตีเหยื่อออกไปแล้วมันสนุกนี่ตายหรือก็ขุดดินวันนี้อันนี้มาขุดดินในแมคโคร อืมเดี๋ยว ลงลงมุนเลยก่อนนะเดี๋ยวห้าห้าจังหวะเลยแบบไม่ช่วยจะเผื่อนนะลงลงเลยมันจะขึ้นหนามบุ๊ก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  บุกบุก เออนะเอาลงเลยก่อน ลงตีเลยก่อนลงเลยก่อนเอาลงเลย กันนะกันเลยลูก ไม่ได้ตีไงไงเอาลงเลยเขาตีไป เอาตีข้าวลงเลยเบิดรอข้าวจับคว้าตีสายเอาระวังเอาไป อุ้ย เขเลยเอามุนมามุนมุนมุนเลยก่อนมุนมุนมุนเร็วมุนเร็วเลยเร็วเลย อ่าตรงมุนอันนี้จำไว้ใช่ไหมนั่นมันขึ้นน้ำเลยนะ ดังร้อยไหม ถ้าเรามุนช้ามันไม่ขึ้นน้ำถ้ามุนเร็วประมาณนี้เข้าใจไหมเอาตีไปตีไก่ลองตีไก่เลย <coughs> เดี๋ยวป้าไปเดี๋ยวไฟนู่นลองลองตีไก่เลย ตีไป ยังไงขอเออไม่ให้เขาไปนะดู เอาตี เอาลงเลย ลงเลยเออได้นะ สนัดนี่กันเหนียระวังอุ้ย เออตีไปไม่บือไม่บือ เออเนี่ยใช้ใช้ความเร็วนี่นะสังเกตความเร็ว นั่น ลูกอย่ายกคันในสูงคันในต่ำมิดจังหวะพอว่าพอเนี่ยขึ้นน้ำแล้วลูกกาขั้นให้ต่ำได้เลยเอาขวางไว้ เออเอาส่งเช็คเนี่ยแหละเอาเช็คเนี่ย ให้เด็กยืนในมุมนู้นเดี๋ยวบังลองเดินฝั่งนี้ดู ขยับไปเรื่อย เดี๋ยวมืดๆก็กลับบ้านเลย มาซ้อมมือมาซ้อมมือ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดูเดี๋ยวตรงนี้ก่อนแล้วเข้าไปกบกบยางกบยางเหรอ <laughs> กบยาง ของเล่นเยอะนะน้ำจืดนี่ <laughs> ของเสียตังค์เยอะ ลมมาลมมา ไม่รู้สร้างใช่ไงนะก็สร้างไปเรื่อยเนี่ย ลมมาฝั่งนี้ใช่แล้ว ไม่รู้เขาเจอมันเหยื่อประเภทนี้เนาะลองไปเรื่อยครับ บางไปเห็นลูกค้าบางที่เขาซื้อ จี พี เอส Sounder เขาเขาโพสต์รอกตัวนี้พอดีก็เลยรอกอะไรวะ มันเล็กนะพันกว่าบาท มันไม่ได้แบรนด์เนมนะแต่ว่าชอบนี่เออ มันจับดูนี่ บางใช้สาย พี อี หนึ่งได้ประมาณสักร้อยยี่สิบร้อยสามสิบต้องมันโหลดโหลดร้อยห้าสิบใส่ร้อยห้าสิบได้มันติดเนาะ เออสนุกดี <laughs> แต่ไม่รู้ว่า action มันยังไงเนาะก็สร้างไปเรื่อย เพื่อไหนว่า เปลี่ยนเงี้ยอะไรไหมอำซา อ่านี่พัดลมพัดลมดังแล้วหมวกนี่ก็เห็นเพื่อนเดี๋ยวให้ดูให้ดูให้ดูเดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยววางวางข้างบนนะ เห็นลูกค้า ลูกค้าบางอ่ะที่เขาซื้อ จี พี เอส Sounder บางอ่ะเขาเขาใส่หมวกหมวกอะไรอ๋อเวลาเนี่ยอย่างนี้ตอนนี้พอแดดแรงปั๊บมันก็เดินเองมันเป็นโซล่าเนาะแต่ถ้าเกิดว่าช่วงไม่มีแดดมันมีสวิตช์นะครับที่เปิดพัดลมได้มันชาร์จได้ได้สองระบบคืออย่างเช่นตอนนี้เดี๋ยวพอฝั่งนี้สังเกตดูฝั่งซ้ายเดินฝั่งขวาไม่เดินเพราะแดดมันอ่อนแต่มันก็จะปั่นอ่อนๆอยู่เออก็โอเคอยู่นะใช้ได้ใช้ได้แต่ว่าไม่น่าจะสู้น้ำได้เนาะ บัวบัว บัวแรงน้ำ ยังขี้ไหมนี่ขี้ สร้างเอ็กไม่เป็นนะ <laughs> ชอบตีนี่ เพื่อไปไปรุ่นอ่ะใครที่วางโค้งไม่ท่าน ย้ายเป็นฟุตดีกว่า เมื่อวานมันมีปลาอะไรจับนะ แต่เมื่อวานน่ะรองเท้าลูก ไปเกี่ยว <laughs> เรียบร้อยกลับบ้านก่อนมันลูกไม่มีรองเท้าใส่มันเจ็บตีน รกรกไปแล้วโอ้จัดรกให้ป้านทำทางก่อนเนี่ย รกมันแล้ว ไม่เหมือนทะเลเนาะในทะเลนี่เราออกไปมันหลากหลายคนตกปลาน้ำจืดนี่แบบต้องความพยายามเขาสูงจริงเนาะ ดูว่าพอจะตีกิ่งไม้ได้บ้าง โอ้ตายแล้ว เนี่ย เดี๋ยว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 ก่อน แต่มีคนมาตกปลาแน่แต่วันนี้โอ้ตายขยะไปด้วย ตกปลาแล้วทำไมพาขยะมาได้ทำไมไม่พาขยะกลับสักทีนะ เต็มเสียหมดนี่ เออ รกเกินลงเหยื่อไม่ได้ <laughs> ถอดสมอ นี่ไม่เหมือนกับไปทะเลลูกลูกปลาไก่ไม่รู้มีทางลงตีตรงนี้มีทางลงไปตีตรงนี้ ให้ลงไปตีตรงนี้มีทางลงไปตีตรงนี้ เดี๋ยวไปที่เดิมตรงนี้รกมาก ย้ายหมายแล้วเลย เดี๋ยวเผื่อตอนเย็นมีปลาขึ้นมั้งนะเพราะเมื่อกี้ไม่มีปลาขึ้นเลย กลับไปที่เดิมดีกว่า เออเออ เกยชิบหาย ตีดีก็เหยื่อนี่ไปไกล พอไปไกลๆแล้วโอกาสมันสูงเนาะเหยื่ออยู่น้ำนาน แต่ตอนนี้ก็ยังไม่แม่นนะ <laughs> ทีอย่างเดียว เอาแล้วมาตั้งกอแล้วพี่น้อง <laughs> นั่นขึ้นนาเบื่อโอเคไหมดู มาตั้งกอแล้วนะจ๊ะ อะไรอะเนาะ โอ้ถุงพลาสติกถุงพลาสติก เอาตีไป ของท้าริวก็ไม่ได้เนาะมันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ซ้ำมาทีเลย เพื่อความเร้าใจ โอ้ โห กินแล้วโอ้ ออกโรยสายชาโดโรยสายดิมันเดี๋ยวมาบาไปเลยนั่น ฮ่าเกี่ยวซ้ายเร็วเกี่ยวซ้ายเร็ว นึกจะมาเธอก็มา ยิ่งกว่าประจำเดือน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกี่ยวไม่มีแล้วไม่ใช่ปลาครับ ธรรมชาติเกี่ยว อะไรมาด้วยอ่ะ อือหือโครของใครนะเนี่ยพี่โคร โอ้ <coughs> เกือบได้รอไม่รู้เอาน้ำไหมเอาน้ำเราด้วย ยำไปยำเข้าไป โอ้ ไม่ไล่หลังใจเลยอ่ะนั่งดูคลิปของเขา ลงตึงลงตึง ส่วนเรายืนขาตึงตั้งนานแล้ว ไม่มีผลงานครับได้มาซ้อมได้มาตีมันเบื่อโรนไอ้มันเบื่อโรนไหมนะ โรนโรนเงี้ยมันเร็ว เล่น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 เกมอยู่บ้านมีเหงื่อไหมเปิดมวย เล่นเล่นเกมอยู่บ้านมีเหงื่อไหม
กับ
มาเล่นเกมเล่นเกมมีเหงื่อไหม
วี กับวี
เล่นเกมมีเหงื่อ ฮะ
แต่เนี้ยมาหน่อย
เล่นเล่นเล่นเกมกับตกปลาอะไรดีวะ เล่นเกมกับตกปลาอะไรดีกว่า ตอบตอบตอบความจริงตอบความจริง อ่ะ
เออที่ชอบเล่นเกมนี่แหละ
เออใช่เอาได้วันนี้ก็ซ้อมซ้อมก่อนเข้าป่าสวัสดีครับ